ตอนนี้จะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้มีขบวนรถออกมาแล้วนะครับ เป็นรถจากอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูลุ้นกันนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเป็นรถจากอะไรนะครับ วันนี้จะได้เด็ดอะไรนะวันนี้ นั่นก็คือ
เชิญหมายเลข585ที่ช่องบริการ
อ๋อ GEA
เชิญหมายเลข588ที่ช่องบริการ1ค่ะ
GA 4558 ครับ เครื่องยนต์คัมมิน KTA 50L ครับ ลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ขบวน252ครับ ไปแล้วครับรถงามดีมากเลยครับ
เชิญหมายเลข